สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออารันยังไงเนวิลบันมิดฟิลด์คู่กลางฉุดผีตกต่ำอีกครั้ง โดยกันนี้แกรี่เนวิลกูรูสกายสปอร์ตกังวลกับปัญหาความไม่ลงตัวของมิดฟิลด์คู่กลางของแมนยูจะทำให้ทัพปีศาจแดงกลับสู่วังวนเดิมๆกันอีกครั้ง โดยในเกมที่เสมอกับฟูแล่มหนึ่งต่อหนึ่งที่สนามคราเวนคอตเทจโรเบนอาโมริมส่งกาเซมิโลและก็บรูโน่ ฟอร์นันเดสยิงเป็นยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางขณะที่คอบบี้เมนูยังคงเป็นสำรองที่ไม่ถูกใช้งานต่อไป โดยความเห็นในแง่บวกของผมนั้นถูกลดทอนลงไปเล็กน้อย เพราะรู้สึกเหมือนแผลเก่าๆ สองถึงสาม แผลจะเริ่มปริแล้ว และกลับมาเปิดกว้างขึ้นอีกครั้ง เนวิลได้กล่าวในงานแกรี่เดอะพอดแคสต์ผมคิดว่าผู้รักษาประตูยังคงดูสั่นคลอนมากกับลูกเปิดจากด้านข้าง ซึ่งก็ไม่อาจจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปได้ เพราะความกังวลใจนั้นเริ่มก่อตัวมากยิ่งขึ้น และผมคิดว่าตอนนี้ตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางแมนยูต้องทำงานหนักขึ้นมากกว่าเดิม ผมอยากจะคิดว่าคอบบี้เมนูจะก้าวขึ้นมาเป็นแบบใดนั้น แต่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าตอนนี้โรเบนอาโมริมไม่ต้องการเขาในขณะนี้ โดยเขาเริ่มต้นด้วยกาเซมิโลและก็บรูโน่ ฟอร์นันเดส จากนั้นเขาก็ถอยเมสันเมาส์ลงไปเล่นยืนตำแหน่งในครั้งนั้น และส่งมาเนียลอูกาเซ่ลงไปเล่นแทน ซึ่งมันก็บ่งบอกเลยว่าเขานั้นเป็นตัวเลือกที่สี่ในครั้งนี้จริงๆนะ นั่นหมายความว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องแก้ไขอะไรบางอย่าง เพราะมันกลายเป็นปัญหาใหญ่ในครั้งนี้ สองคนในนั้นโดนเปิดโป้งเมื่อสามกองหน้าขึ้นไปสูงกว่านิดหน่อย และก็กองหลังห้าคนถอยลงไปข้างหลังเล็กน้อย ช่องว่างเหล่านั้น พื้นที่ว่างเหล่านั้นดูเหมือนจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น และผมคิดว่าแมนยูก็โดนตัดผ่านหลายครั้งในครึ่งหลัง ผมคิดว่าบรูโน่ ฟอร์นันเดสมีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ และอาโมริมเองจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้จงได้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้กลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้งนะครับแมนยูของเรา เอายังไงกันวะเนี่ยโรเบนอาโมริมดูแล้วเนี่ยจะไม่ได้ไปต่อกับแมนยูจริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่อแม็กโทเมเนโทรกล่อมฮอยลุนไปซบนาโปลีดีกว่าไหม เมื่อนาโปลีใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวราซุสฮอยลุนของทางด้านของฝั่งแมนยูโดยที่สกอตแม็กโทเมเนเพื่อนเก่าของทัพปีศาจแดงมีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวกองหน้าเดนมาร์กรายนี้ให้ย้ายมาร่วมทัพแชมป์อิตาลีนะ โดยฮอยลุนเองก็ได้รับแจ้งบอกว่าสามารถออกจากคณะของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ได้เลย หลังแมนยูคว้าเบนจามินเชสโกกองหน้าหน้าใหม่ชาวสโลวาเนียเข้ามา เดิมทีหอกเดนลังเลที่จะย้ายออกไป แต่มุ่งมั่นที่จะอยู่ต่อและก็ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของเขา แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ลงเล่นนัดเปิดฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เลยฮอยลุนก็พร้อมจะกลับไปเล่นในอิตาลีกันอีกครั้งในครั้งนี้เพิ่มเติม โดยเอซีมิลานก็แสดงความสนใจแต่ว่านาโปลีก็ดูเหมือนจะเป็นทีมเต็งในการแย่งชิงกองหน้าคนใหม่หลังสูญเสียโรเมลูลูกากูเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บโดยแม็กโทมิเน่เคยลงเล่นเคียงข้างกับฮอยลุนมาแล้วหนึ่งฤดูกาลแต่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเพื่อนร่วมทีมยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลีก็ได้กล่าวนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกในอิตาลีและก็ได้รับความชื่นชมจากแฟนบอลนาโปลีช่วยขณะที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์เซเรียอาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยนาโปลีเองก็หวังที่จะโน้มน้าวให้ฮอยลุนนั้นตัดสินใจเช่นเดียวกันโดยแม็กโทมิเนจึงได้ติดต่อกับฮอยลุนเพื่อจะโน้มน้าวให้ย้ายมาทำงานด้วยกันที่เนเปิลโดยคาริเอเบรเดโรสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่านาโปลีกำลังจะใกล้เข้าบรรลุข้อตกลงกับฮอยลุนแล้วโดยแม็กโทมิเนได้ติดต่อเข้าไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งการรายงานข่าวก็ระบุเลยนะว่าการตกลงกันในครั้งนี้น่าจะเป็นก้าวสำคัญสู่การตอบตกลงอย่างเด็ดขาดจากอดีตดาวเตะอาตาลันตาซึ่งฮอยลุนเองก็ผลักดันให้ย้ายทีมแบบยืมตัวซึ่งก็รวมไปถึงเงื่อนไขในการย้ายทีมแบบถาวรด้วยในช่วงซัมเมอร์หน้าในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าราสมุสฮอยลุนนั้นจะไปตามที่แม็กโท ขอหรือไม่ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมเปิดเผยว่าเมนูต้องแย่งตำแหน่งบรูโน่ซะแล้วในครั้งนี้นะโดยบริเวณอาโมริมเปิดเผยบอกว่าคอบบี้เมนูคงต้องแย่งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมในบทบาทห้องเครื่องคู่ภายใต้แท็กติกของตนเองโดยรูเบนอาโมริมส่งสัญญาณถึงคอบบี้เมนูหลังเปิดเผยบอกว่าแข้งดาวรุ่งกำลังจะแข่งขันแย่งตำแหน่งแดนกลางกับทางของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมของแมนยูโดยเมนูในวัย ยี่สิบ ปีเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามที่คาราเวนคอชเทตและก็เฝ้าดูเกมจากมานั่งสำรองขณะที่เฟอร์นันเดสยิงจุดโทษพลาดอย่างดุเดือดในช่วงครึ่งแรกนะโดยอาโมริมก็เปลี่ยนผู้เล่นทั้งห้าคนแต่ว่าไม่ได้ส่งเมนูลงสนามเมื่อแมนยูถูกตามตีเสมอโดยส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ไอเดนเฮเฟนลงสนามแทนโดยเมนูเองก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามแม้แต่นาทีเดียวในเกมที่แมนยูพ่ายต่ออาร์เซนอลไปศูนย์ต่อหนึ่งนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแม้เพื่อนร่วมทีมจะพลาดโอกาสในการทำประตูหลายครั้งก็ตามทีโดยมิดฟิลด์ดาวรุ่งเป็นตัวจริงเพียงแค่ สิบห้า จากทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดที่อาโมริมคุมทีมจนถึงตอนนี้โดยเฮดโค้ชฝอยทองต้องการจะจับคู่ด้วยมิดฟิลด์ตัวรุกกับมิดฟิลด์ตัวรับในระบบของตนเองแน่นอนว่าเฟอร์นันเดสเป็นตัวจริงที่ไม่มีใครโต้แย้งได้ดังนั้นเมนูจึงต้องเอาชนะเฟอร์นันเดสให้จงได้เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น โดยเมนูเองกำลังต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตนเองกับบรูโน่ผมเปลี่ยนกองกลางสองคนผมให้เมสันเมาส์อยู่ตรงนั้นเพราะว่าเราเองนั้นต้องการจะทำประตูและเมื่อผมเปลี่ยนผมเองก็รู้สึกนะว่าทีมต้องการกองกลางตัวรับหนึ่งคน ดังนั้นแล้วเขาจึงต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของเขากับบรูโน่ ตอนนี้เขากำลังต่อสู้ในการฝึกซ้อมกับบรูโน่เพื่อตำแหน่งนี้ โดยอัมบริมก็ส่งเฟอร์นันเดสลงสนามคู่กับกาเซมิโร่มิดฟิลด์ตัวรับในช่วงวันอาทิตย์ ก่อนจะเปลี่ยนมานูเอล อูกาสเต้ลงมาแทนที่เบสันเมาส์และก็ถูกส่งลงไปยืนต่ำกว่าเดิมในครั้งนี้ส่วนด้านความหวังที่จะแก้ปัญหาแดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี้ อาโมริมจึงล็อกเป้าและก็เล็งเป้าไปที่การอสบาเรบาของไบรตัน แต่ว่าพลาดไปเพราะราคาที่ตั้งไว้สูงเกินกว่าถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ขณะที่แกรี่เนวิลก็ออกมาเตือนต้นสังกัดเก่าในการที่จะใช้งานเขามีเมนูซึ่งก็มีพรสวรรค์เต็มเปี่ยม แต่ว่ากลับไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควรในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปแย่งหรือว่าไปทำให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกระตุ้นสักหน่อยงานนี้คงจะจบแบบเดิมอีกอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอาจจะไปพร้อมกับปรัชญาของตนเองหรือไม่ แมนยูเจ๊าฟูแล่มแบบสุดระเหี่ยใจ เมื่อเกมที่สองของแมนยูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ และก็ฤดูกาลนี้ทำได้เพียงแค่เสมอกับฟูแล่มไปหนึ่งต่อหนึ่งแบบน่าระเหี่ยใจอีกแล้ว ต่อไปก็คือสิ่งที่เด็กผีมาพูดคุยกันสักหน่อย เมื่อบริเวณอาโมริมยังคงจัดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงแบบที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าก็ทั้งที่อุตส่าห์ไปคว้าห้องหอกอย่างทางด้านของเบนจามินเชสโกมาร่วมทัพแล้ว แถมไอ้การเจอกับทีมแบบมีผู้เล่นเบอร์ สิบ ถึง สาม ตัวเนี่ย มันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นัก เข้าใจดีว่าพี่แกคงจะมีเหตุผลของตนเองนั่นนะครับ บางทีอาจจะต้องการจะให้กองหน้าคนใหม่นั้นปรับตัวให้เข้ากับทีมมากกว่าเดิม หรือยังฟิตไม่ถึง จุดนี้ผู้จัดการทีมย่อมรู้ดีมากกว่าเรา เอาเป็นว่าขอไว้ละในฐานะที่เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้างก็แล้วกันนะ ที่แน่ๆคือพลพรรคปีศาจแดงเปิดฉากได้อย่างเร้าใจดีนักแล พวกเขาขึ้นไปบีบสูง พลางบทขยี้บี้เข้าใส่ด้วยความคึกคัก และก็บุกกระหน่ำจนเกือบจะขึ้นนำไปแล้วเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะที่มาเทอุสคุนยาซัดไปชนเสา และก็อีกจังหวะหนึ่งที่หลุดไปติดนะฮะ และก็เรียกว่านายทวารคู่แข่ง ทว่าทำได้ดีเพียงแค่สิบนาทีในครั้งแรกเองนะครับ เพราะหลังจากนั้นก็ดีแตกซะอย่างนั้น ตั้งแต่ช่วง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปผู้เล่นพันอสูรก็แผ่วไปดื้อๆเหมือนกับแบตหมดอะไรอย่างนั้น หลังผ่านไป สิบห้า นาทีเกมรุกของแมนยูก็ไม่ปฏิปต่อกัน และก็บุกกดดันเจ้าบ้านอย่างต่อเนื่องไม่ได้อีกเลย จนกระทั่งจบเกมคิดเอาก็แล้วกัน จุดโทษที่ได้เรียนตามตรงนะว่าผมก็ไม่คิดนะว่าผู้ตัดสินเขาจะให้ที่ซ้ำไป แต่ต่อเมื่อให้มาก็เอานะ แต่ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสดันตะบันโด่งทะลุชั้นบรรยากาศโลกออกไปถึงดาวอังคารซะอย่างนั้น ปกติเขาสังหารจุดโทษได้เยือกเย็นกว่านี้นะครับ และไออาการตะบันเต็มข้อด้วยความแรงแบบนั้น แสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่มีความมั่นใจ สังเกตได้ว่าเวลาที่ไม่ค่อยมั่นใจผู้รับหน้าที่สังหารมักจะเลือกยิงด้วยความแรงแบบนี้มากกว่ายิงอย่างเหนือชั้นไม่รู้เหมือนกันว่ากดดันอะไรกันแน่เกมรุกของทัพปีศาจแดงดูแล้วไร้จินตนาการอย่างจงหนักรูปแบบที่เห็นคือการตะบี้ตะบันวางบอลยาวตรงๆจากแนวลึกที่ปราศจากความแม่นยำรูปแบบการเข้าทำก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่าอาศัยความสามารถเฉพาะตัวมาติอุส ซุนยากับไบรอันเอเบโมอุตส่าห์ส่งหน้าเป้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่ลงมาเป็นตัวสำรองกลับไม่ยอมครองเอ่อครอสบอลจากด้านข้างให้กับเขาเข้าชาร์จเลยประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ก็มาจากลูกเตะมุมที่บ่งไปฉลับคู่แข่งแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปบทจะเสียก็เสียง่ายๆเพราะติโก้ดาโลดดันพยายามจะเกี่ยวบอลหน้าเขตโทษแทนที่จะเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะดูแล้วก็น่าโมโหจริงๆเลยนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ